สวัสดีครับช่างหนึ่งมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำครับนาฬิกาแบรนด์แบรนด์เลยแหละตัวนี้นะเป็นตัวแบบกันน้ำนะเป็นสายหนังนะครับเรียบหรูดูดีกันน้ำนะครับแล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็ทนนะครับเป็นของแบรนด์เลยแหละเออตัวนี้ช่างหนึ่งแนะนำเพราะว่าช่างหนึ่งขายมาก่อนนะครับตัวนี้แต่ช่างหนึ่งปรับเปลี่ยนมาขายออนไลน์นะก็เลยรู้ตัวนี้เครื่อง Japan Move แน่นอนครับแล้วก็แบตเตอรี่ทนนานไม่กินแบตนะครับกันน้ำได้ในระดับดีค่อนข้างดีเลยแหละไม่แนะนำให้แช่ไม่แนะนำใส่อาบน้ำแค่นั้นเองจบนะลุยฝนลุยอะไรได้ใช้ชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นก็ใส่ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับแบรนด์นี้นะครับก็ไว้วางใจได้เลยนะครับก็ลูกค้าสนใจก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับช่างหนึ่งแน่นอนครับก็คือแนะนำคือถ้ามันดีก็คือแนะนำถ่านหมดอะไรก็มาเปลี่ยนถ่านได้นะครับลูกค้าสุราษฎร์ธานีตั้งเวลาอะไรไม่เป็นวันทุ่งวันที่ไม่เป็นเอามาช่างหนึ่งตั้งให้ฟรีเลยครับถ้าซื้อผ่านลิงก์ช่างหนึ่งนะอืมของดีก็เลยแนะนำต่อครับถ้าเกิดถ่านหมดอะไรเงี้ยมาเปลี่ยนถ่านร้านช่างหนึ่งก็ได้ตัวนี้เปลี่ยนถ่านแปดสิบบาทเกรด A มีประกันถ่านอีกหกเดือนคือเฉพาะของงาน service ของช่างหนึ่งเองนะถ้าซื้อผ่านลิงก์ช่างหนึ่งช่างช่างหนึ่งจะมี service ในสไตล์ของช่างหนึ่งให้กับลูกค้าครับสนใจก็